บมทะตู้ก็ทันเตือน มันเตือนเมื่อ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปะฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสะระเณนะสหะ ปัญจะสีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
โยกาสิ้นสังขารโยกาสิ้นอายุของ
อ่ะ นิมนต์ นะโมเลย อ่ะ
พรหมา จะ โลกาธิปติ ธัมมติสัตตันเต ติรัง ยาจาทะสันติสัตตา ภะระจะชาติกาติ เตตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะทัง
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัสมิง กาเย เกสา โลมา นะขา ทันตา ตะโจ มังสัง นะหาโร อาทิ อาทิ มิญจัง วัคคัง หะทะยัง ยะกะณัง กิโล
มะกัง
ปิยะกัง ปัปผาสัง อันตัง อันทะคุณัง อุทะริยัง กะรีสัง ปิตตัง เสมหัง ปุพโพ โลหิตัง เสโท เมโท อาสุวสา เขโล สิงขานิกา ลสิกา มุต มาตะเกมัตตะลุงขันติอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจ
จยา
วิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนัง เวทนาปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวตุกโตมนัส
สุปาย
ยาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะตุกขันธัสสะสมุทัยโยโหนติอวิชายตเววอเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรโธปัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวตุกโทมนัสสุปายาสานิโรธันติเอวเมตัสเกวลัสสะทุกขันธาสนิโรโธโหนติอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพ
พิสัง
กาการังกเวสันโตทุขาชาติปุณะปุนังคาการกติโตสิปุณะเอหังนกาหะติสัพปาเตปาสุกาภัทธากหะกุตังวิสังกตังวิสังขารกตังจิตตังตัณหานังขยมัจจคาติติโรกุเทสุติตันติสันปิสิงกาตะเกสุจัตวารปาหาสุติตันติอาคันตวานสกะกรังเป้าเตอันนปานัมหิคัจจโพเจอุป
ทิเตนะเตสังโก
จิตรติสัตตานังกัมมปัจจยาเอวังตทันติยาตินังเยโหติอนุกัมปกาสุจิน
ปณีตัง
กาเลนะกัมปิยังปานโภชนังอิทังโวยาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยเตจตัตตสมาขัน
ตวาย
ยาติเปตาสมาคตาปะหุเตอันนปานัมหิตกัจจังอนุโมทะเรจิรังทิวันตุโนยาติเยสังเหตุลุปามเสอัมมหากัญจกตาปูชาทายกาจานิพลานะหิตาตกติอาติโค รักเขตนวิจติวันเนชาตาติสีนาติรันเจนกยากยังอิโตสินเนนยาเป็นติเปตากาลกตาตหิงอุณเตอุตกังอุทังยถานิมนังปวัตติเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติยถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังคัจฉาบุเพกตมนุสสรังนาอิรุณวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัตถายะเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาคินาทินนาสังคัมวิสุปฏิทิตาติกรัตทิตายะสถานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานปูชาจักตาหุลาราพลัญจะภิกขุนมนุปตินังตุมเมปุญจังปสุตังอนัปปกันติกุศลาธัมมาอกุศลาธัมมาอัปยากตาธัมมาสุขายเว
ทนายสัมปยุตตาธัมมา
ทุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมัตตาธัมมาอวิตากวิจารา
ธัมมา
เปเตสกตาธัมมาสุขาสกตาธัมมาอุเบกขาสกตาธัมมาทัสเนนะปหาตัปปะธัมมาภาวนายปหาตัปปะธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตัปปะธัมมาทัสเนนะปหาตัมปะเหตุกาธัมมาภาวนา
ปหา
ตัมปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตัมปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวาจยคามิโนนา
คามิโน
ธัมมาเสขาธัมมาอาเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตตาธัมมามหคตาธัมอัปมานาธัมมาปริตตารัมมนาธัมมหคตารัมมนาธัมมาอัปมานารัมมนาธัมมาเอนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมามิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมัตตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามัคขารัมมนาธัมมามัคขเหตุกาธัมมามัคขาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัม อนุปันนาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอตีตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปัน
นาธัมมา
อตีตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอัจฉตาธัมมาปหิทธาธัมมาอัจฉตปหิทธาธัมมาอัจฉตารัมมนาธัมปหิทธารัมมนาธัมมาอัจฉตปหิทธารัมมนาธัมสนิทัสสนสัพปฏิฆาธัมอนิทัสสนสัพปฏิฆาธัมมาอนิทัสสนปฏิฆาธัมมาเหตุปัจจโยอารัมมณปัจ
จโย
อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุต
ตปัจจโย
เวปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจาวัฏสังขาราทวยธรรมิโนอุ
ผ้า บทกันไตร ลึกฮะ
เอาว่า
วัฏสังขาราอุปาทเวธรรมิโนอุปัชชิตวานิรุชันติเตสังโวสสโมสุโขสัพเพสัตตามะรติงจะมะริงสุจะมะริสเรตะเทวะหังมาริสามินัตถิเมเอทะสังตโย
หมดได้
ห้ามเพลือดเลยอีกนะมากิน ห้ามเลือดเอ้ยเหมือนโจ้ได้ไปเทือบ
ได้
เอาเลยยอมจับเนี่ย
มาตะบานเนาะเต็ตัว
เอา
สวดบาน ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
สูปะพยัญชนะ
ยัญชนะ
สัมปนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนานัง
โภชานัง
อุทกัง
สตังวรังพุทธัสสะ
พุทธัสสะ ปูเชมะ
ปูเชมะ
ทุติยัมปิ
ยัมปิ อิมังสุปยัญชนะ
สัมปนัง
สัมปันนังสาลีนัง
สาลีนัง โภชนานัง
โภชานัง
อุทกังวรัง
สตังวรังพุทธัสสะ
พุทธัสสะ ปูเชมะ
ปูเชมะตติยัมปิ
ตติยัมปิ อิมัง
มังสุปยัญชนะ
สูปะพยัญชนะ สัมปนัง
สัมปันนังสาลีนัง
สาลีนัง โภชนานัง
โภชานัง
พุทธกังวรัง
สตังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ไปเนาะ
ปากแล้วไป
ปัจจัยนะ
วิลสัน
สังฆทานพอ
วิล
เลย
เนี่ยวิลสันวิ
จะตั้งนาวีตลาด
เอาวีซัน
ลสัน
ตู้ต้องโยนหันหมู
เอาวีซันเอาเลือกงานโน้ตอย่างนั้น
นายงเลยหันเลย
เอายกมา
ใจจำร้อยบาทจำ มันปี แต่ใจมา
มันเป็นมันถวายมัตตกะของ จำถวายมัตตกะของ
มาสักชุดหนึ่งก่อนสักชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งก่อนเลยหมดเลยบาท
สักชุดหนึ่งเอามาทั้งหมดเลยบอก
เลยหมดเลย
เอามาทั้งหมดเลยนะ
เลย เลยมันลูกชันเลยนะต่อเลยลูกชันเลยบาทการรู้จักแรกเติมเยอะ
เอามา ให้ฉันตรงนี้เลยเนาะ
เลยบาท
ยกมาอย่างนั้นเอาไปดูช่วยยกไปกดนะ
ไปวางเฉย
เอา
อายุจานเปล่าผมเนี่ยบาทจานเปล่า
ចាដាក់ជាខ្ញុំផងលោកចូលក៏ដាក់
เลยนะ
ពីលោកជាខ្ញុំ ផង
นิน
เกิด
អឺលើយ
เลย
อ๋อ
ចា
เลย เนี่ยก็ปลื้มกบาลเลยโยม
รวบฟางรวบฟาง
นักรูป
ตั้งขโมยเลย
ตาอีกแต่กระดาษโรยสันบานเนื้อบาน
ได้ทีหลัง
จะได้โรยสัน
ตอนอยู่ก็เลี้ยงกาย ตอนตายก็เลี้ยงวิญญาณ มีแค่นั้นแหละมนุษย์
วัดทองเนี่ย มองกี่ปีแล้วเนี่ย 5 ปี พัฒนาดู
នៅกุฏิโหจุงเนี่ย នៅกุฏิโหจุงเนี่ยไปบวชพรหม
อ๋อ ของเนี่ย
มาจากโมปีบวชพรหมเจริญ ตำบลอำเภอปราสาทนี้เจริญโมปีบวชพรหม
ชื่น
พรหมแล้วฉัน
พักเลยเป็นยังไงตอนนี้
ก็ นั่งรถ อยู่กับรถ ก็ธรรมดา อยู่ในรูป แบบอจีรังแล้ว ครับ บั้นปลายไง
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต
มะตะกะ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสัง
สังฆัสสะ
โอโณ
โอโณชะยามะ
สาธุโน
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะ
มะตะกะภัตตานิ
สะปะริ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัญเจวะ
มาตา
มาตาปิตุ
อาที
อาทีนัญจะ
ยา
ญาตกานัง
กาละ
กาละกตานัง
ทีฆะรัต
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขา
สุขายะ
ข้าแด่
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มตกภัตตาหาร พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอ
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ มตกภัตตาหาร
พร้อม
พร้อมกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อ
เพื่อประโยชน์
และ
และความสุข
แก่
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้น
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ทั้งลูกหลาน ทั้งเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ละโลกแล้ว สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ ถวายพระเถระก่อน ท่านผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ว่า แล้วก็เราหมด ถวายไปตามลำดับเลย ถวายไปตามลำดับเลย
อ๋อ ท่านรู้เลยนะ
อนุวีร ดะบะวีซัน ปัจจัยบะวีซัน
เตียน
สาเตียนบะวีปัจจัยซัน
นิมนต์ท่านก่อน
ครับ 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 ครับ
บอกไว้
นี่
ไม่ได้ นิมนต์เลย เราเนาะ